ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า ก่อนที่จะไปดูการ์ตูน วันนี้เรามีมุกตลกมาให้ทุกคนได้ฟังกัน ไปรับฟังกันเลยครับ ตลก
หวังว่าคุณจะชอบมุกตลกนี้นะคะ ส่วนประกอบในรถชิ้นไหนที่ไม่เคยทำงานเลย เกียร์ ก็เห็นเกียร์ว่างอยู่ค่ะ
ครูฮีโร่บายถึงกับเอียงหูฟังเลยเหรอเปล่านะฉันไม่ได้ฟังมุกตลกของเธอแต่ฉันได้ยินเสียงใครกินอะไรอยู่นั่น เอ๊ะต้องเดินมาดูหน่อยแล้วนี่ซอมบี้นายกินอะไรอยู่เนี่ยอ๋อผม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 กินขนมครับผมหิวครับคุณครูไม่ไหวแล้วอ่ะ พวกนายแอบฟังฉันเหรอ
เปล่านะ <laughs> ฉันไม่ได้ฟ้องแต่กูได้ยินเองนายเคี้ยวเสียงดังนี่
ไปเลยออกไปข้างนอกเดี๋ยวนี้เลยหนังสือหนังหาไม่เรียนแล้วมันจะนั่งกินขนมอยู่นั่นแหละเอาล่ะนักเรียนทุกคนวันนี้เรามีไอเดียนำเสนอมีไอเดียอะไรนะคะคุณครูก็นั่นน่ะสิคุณครูขอคิดอยู่อ๋อนี่ไงถ้าเกิดเรื่องอาหารการกินนี่ต้องไว้ใจครับเราเลยเช็ดปากหน่อยไหมฮะซอมบี้โอ้ขอโทษครับคุณครูเอาล่ะนี่คือเตาประจำตำแหน่งของพวกเธอ
เย้ผมอยากกินครับผมก็อยากกินครับผมอยากกินครับคุณครู
โอ้มีไฟพร้อมทำเรียบร้อยแล้วอะ นี่อ้ายมันร้อนมากเลยนะใครแกล้งฉันเนี่ยโห เฮ้ย ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะหัวพิกแมนคุณครูครับทำยังไงดี ครับช่วยด้วยครับไม่มีใครช่วยเลยไม่มีใครช่วยผมเลยผมร้องแหกปากจะแย่อยู่แล้วไม่นะเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดชัดๆ มาแรงนะช่วงนี้ ถ้าไม่ดีแล้วคุณครูขอโทรหารถดับเพลิงก่อนละกัน ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก อ๋อคุณครูหาอะไรเหรอครับนั่นกำลังหาอุปกรณ์นะสิจะมาทำให้พวกเธอได้ดูกันไงว่าการทำอาหารนั้นมันเป็นยังไงแล้วมันต้องกินยังไงแล้วมันต้องทำยังไงโหขนาดนั้นเลยเหรอครับก็ใช่นะสินี่ไงคือเตาของคุณครูแล้วก็ส่วนผสมของคุณครูที่ใส่เข้าไปมันคือเนื้อวัวที่เป็นเนื้อที่โอ้โหมาจากประเทศอะไรเดียสวิตเซอร์แลนด์นี่คือพิซซ่าของครูเลยฮะ มั่วซั่วมาใหญ่แล้วครับเนี่ย
Nice.
ผมให้สิบคะแนนเต็มเลยครับคุณครูฮะนายจะมีสิทธิ์อะไรให้คะแนนคุณครูน่ะเอ้าก็ดูดิพิซซ่าของครูน่ากินชะมัดเลยฉันก็ให้สิบคะแนนเต็มไงเผื่อจะได้กินบ้าง
Mm-hmm.
หัวนายดำปื้ดเลยนะพิกแมนก็ใช่แล้วสิใครไม่รู้มาแกล้งฉันเนี่ยต้องเพื่อนในนี้นี่แหละเฮ้ยแค้นชะมัด เฮ้ยนายซอมบี้ อะไรเนี่ยใครสะกิดฉันอ่ะอ้อโอ้ยนั่นมันเออ ก็นายเข้ามาโดยไม่ให้ซุ้มเสียงนี่พิกแมน นี่ซอมบี้นายทำอะไรเนี่ย อ๋อ มันคือเต็นท์ที่พักผ่อนของฉันเองอะ
ช่วงนี้เขากำลังฮิตกางเต็นท์กันนะไม่รู้เหรอฮะ
อ๋อมันจะเกินไปแล้วนะ เจ้าซอมบี้ คุณครูให้ทำอาหารไม่ได้ให้มาทำเต็นท์ตื่นก่อนซอมบี้ ตื่น โอ้โห เรียกจนเหนื่อย
โอ้โหครับอย่าไปสนใจเลยครับเจ้าซอมบี้มันเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้ นั่นสิครับ
ละ งั้นฉันจะให้นายทำแล้วกัน skeleton
ครับผม ผมขอทำก็ได้ครับ ผมก็ใส่เนื้อแบบคุณครูเลยครับ แล้วก็ตามด้วยมันฝรั่งครับคุณครู ผมหวังว่ามันจะออกเป็นพิซซ่าแบบที่คุณครูเลยทำออกมาเลยนะครับ
โอ้โหพูดได้ถูกต้องก่อนไหมฮะ skeleton
ครับผมตื่นเต้นไปหน่อยนะครับ ชึบ นี่ครับ
Nice. Hmm?
อาหารของฉันหายไปไหนแล้วเนี่ย
ฮะ
อยู่นี่เองเหรอ ไม่นะไม่มีใครเห็นแน่ๆ นี่เอาเข้าไปกินเลย อ้าวลืม
ไปว่าฉันไม่มีพุงเกิดกระเพาะเก็บอาหาร
หอนน้องไหลหมดเลยอ่ะ
น่าสงสารชะมัดเลย skeleton ไม่นะ
ฉันจะลองกินอีกรอบนึง
อ๋อ ไม่นะ ไม่
ฉันจะกินอีกจนกว่าจะได้
หยุดเถอะ skeleton นายไม่มีพุงแล้วก็ไม่มีกระเพาะไม่มีลำไส้เหมือนคนอื่นเขา ฉันเสียใจโอ้ ปัดโทษ skeleton เอาล่ะถึงตานายแซงฝีมือแล้วพิกแมน
ครับผม ช่วงนี้ผมสติสตังค์ไม่ค่อยดีเนื่องจากโดนไฟไหม้หัวครับคุณครูก็ต้องให้อภัยผมด้วยนะครับถ้าผมทำออกมาไม่ดีนะครับ
เอาล่ะเริ่มทำได้แล้ว
ทำไมนายใช้ปลาล่ะวัตถุดิบปลาเนี่ยครับมันก็ทำให้เราดีต่อสุขภาพทำให้หัวผมอาจจะกลับมาก็ได้ครับผมกินก่อนเลยแล้วกันครับ
เออพูดเร็วเกินไปหรือเปล่าพิกแมน
ผมต้องรีบครับคุณครูไม่งั้นเดี๋ยวจะมีคนมาแกล้งผมอีกครับ
โห แล้วปลามันออกเป็นสีแดงได้ไง
โอ้ย
พิกแมนเลยทำอะไรอะ ฮะพิกแมนเหรอนายทำอะไรอ้อยไม่นะมันเป็นปลาปลากระเป้าเหรอเนี่ย
โอ้ยมันต้องเป็นพิษแน่
ฉันแพ้ฉันแพ้ปลาปลากระเป้า
ๆโอ้ยมาโปนมาโปนออกมาโอ้ย
ทำไมนายต้องมาแกล้งฉันแบบนี้ด้วยเอนเดอร์แมนคุณครูคะจะทำยังไงดีอะ
เดี๋ยวคุณครูขอเรียกรถโรงพยาบาลมาช่วยแล้วกันนะแบบนี้ก็คงไม่ไหวอ่ะเออ วันนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
subscribe ช่องเราด้วยนะเจอกันใหม่นะบ๊ายบาย